ทุกคนเห็นเมฆอันนั้นปะ เมฆอันนั้นมันมีสีที่เปลี่ยนไปด้วยนะ ดูดูดูดีๆนะ อ่าเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆให้ เห็นสีมันไหม แบบฟ้าผ่าฟ้าแลบอะเห็นปะเห็นปะ เฮ้ยสวยดีนะ สำหรับผมว่าสวยดีอะเมฆนี้เกิดจากอะไรหรอครับ ผมอยากรู้ผมไม่เคยเห็นฟ้าผ่ามาก่อน อย่าฝ่าจะผ่าใส่ผมก็พอ มันก็นะ เมฆสีฟ้ามันก็แปลกประหลาดดี เมฆนี้จะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ถ้าเมฆนี้เข้าใกล้บ้านเราจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ผมอยากรู้ครับ อ่าเดี๋ยวเราแป๊บนึงก่อนนะครับ กลับมากันต่อ เมฆนี้เกิดจากอะไรอะครับ ผมอยากรู้มากเลยครับ เมฆนี้เกิดจากอะไรอะจูอยากรู้ อยากรู้มากๆอะ ไม่บอกหรอก หาดูได้ยากไหมเออขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันนานเกินไป บ๊ายบาย